เอยโยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในคลิปนี้ผมมาเล่นเอ่ออะไรวะ Mutate or Lose brainrot นะครับผมด้วย ผมไม่รู้อะเล่นยังไงเห็นมันขึ้นนะครับผมก็เลยลองเล่นดู เขาให้ทำอะไร ให้ทำการฟักไข่เหรอคือแบบอะไรไม่รู้อะทุกคนอือฮึอ๋อสุ่มเหรอ ไม่ใช่ทุงทุงซาฮัวแต่เป็นทิงทิงซาฮัว ไม่ใช่ซาฮูซาไฮเอ่อ Mutate ไป go ดิ อุ้ย อุ้ย เอาว่ะ เราได้เป็นเวอร์ชันอะไรอะ ได้เป็น steal ติงติงเออไม่ใช่อ่านก่อนดิ steal ติงติงติงซาซาไฮครับเราให้มันลองเล่นดูไงเราเราไม่รู้ว่ามัน สนุกหรือเปล่า ผมจะเก็บตังค์ซื้อไอ้ตัวเนี้ยกูดกูดเองเนี่ยอุ้ยอ้าวฟรีนี่ อ๋อเหมือนแบบไข่รายวันงั้นผมก็ได้ไข่ diamond แล้วเดี๋ยว วางเลยอย่างเงี้ย เออนี่นี่นี่การเล่นคร่าวๆคือ เราจะทำการสุ่มเอ่อไข่ตรงนี้ ใช่ไหม สุ่มไข่มาเราต้องมาลุ้นว่าเราจะได้ไข่อะไร พอได้ไข่มาแล้วเราก็ตังไปซื้อแล้วก็มาวางตรงนี้ เพื่อจะสุ่มอีกรอบหนึ่งว่าเราจะได้ตัวอะไร เหมือนที่ผมได้เนี่ยไอ้ทิงทิงซาไฮเนี่ยเออตัวนี้ระดับ diamond เราต้องได้ตัวดีๆปะ ทิงทิงซาไฮโอ้ my god อุ้ยอะไรอ่ะ Emerald Basic Egg อุ้ยอันนี้น่าสนใจนะ ผมผมจะเก็บตังค์ซื้อตัวนี้ไปส่งไปครับ อุ้ย เบนิก้าอัมบาลาบูเอาวะ golden ปะ ออติ golden อ๋อก็คือ ไม่ได้สุ่มหมอ ก็คือมันจะมีแค่ว่าติดกับไม่ติดแค่นั้นเพราะฉะนั้นเรากดต่อครับ เอา เอา fail อ๋อก็คือถ้าถ้าเสียก็คือเราต้องสุ่มใหม่เหรอ แต่เมื่อกี้มันโอกาสแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์เองนะเว้ยโอเคตอนนี้เอ่อ อะไรนะแชมเปญซินี่บานานินี่ผมสามารถที่จะ กดสุ่มได้ละเรามาดูกันว่าเราจะ ผ่านหรือไม่ผ่าน อุ้ยโอ้โหหกสิบเปอร์เซ็นต์ว่ะ
Chimpanzini bananini.
ดวงอยู่ผมมาเด ดวงมาอยู่ผมอ่ะทุกคน รวยรวยรวย แล้วงั้นเรามากดตัวนี้ต่อเลย ไป rebirth เราต้องใช้เป็นเนี่ย เดี๋ยว rainbow เหรอ อ่าผมจะเก็บตังค์ซื้อไอ้อันนี้ต่อหรือว่า สุ่มไอ้ แซมบาดินี่ผมดีวะอ๋อเพิ่งสังเกตเห็นเนี่ยตรงนี้มันมันมีบอกว่า อีกกี่โลระดับอะไรจะมา โอเค เพิ่งเห็นเนี่ย โอเคโอเคถือว่าดีอยู่ที่มันบอกการันตีว่าอีกเท่าไหร่จะมา ถือว่าได้อยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่เอ่อชิมปานินี่ผมจะสามารถสุ่มไอ้นี่ได้เลยแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลากัน โอเค ตอนนี้เอ่อ จัมปันซินี่บานานินี่ผมสามารถที่จะเอ่อทำการ ดูได้แล้วว่าเราจะ mutate ติดหรือเปล่า ซึ่งก่อนอื่นผมขอเริ่มที่ไอตัวนี้ก่อนเลย แอมบาลาโบเลย โอ้ fail โอ้ เจ็บปวดเหลือเกิน แต่ไอซิมบานินี่นี่อย่าอย่า fail นะขอร้อง เอ้ยโอ้โหผมจะเก็บตังค์สุ่มเอ่อซัมเปดินี่อีกรอบหนึ่ง หวังว่าจะได้ เฮ้ยเอ็มเอ็มบาลบูนี่มันไม่ใช่ละไปเกลือเกินไปละ ดูช้างผม เนี่ย เอ แล้วดูอัมบาลาบูนะอัมบาลาบูจะได้ปะ อัมบาลาบูได้อยู่ไออัมบาลาบูไม่เท่าไหร่เว้ยแต่ไอ จิมพาดินี่ผมนี่แพงมากผมต้องการอะไรนะ ต้องการ ระดับออร์แกนิกอะเอ้ยคนละตัวเนี่ยไม่ใช่กบเหรอ ไม่ใช่กบนี่หว่ามันต้องเป็นอะไรอะไรพุซี่เมดูซี่เอ้ย ไม่ใช่กบดูผิด โทษทีกบ โอเคเราไม่หวังอะไรละผมว่าผมควรเก็บตังค์ซื้อไอ้แท่นวางเพิ่มก่อนแต่ผมจะ skip ไปตอนที่เอ่อถึงเวลาที่เราสามารถซื้อแท่นได้เลยแล้วกันผมว่าคิดว่าตอนนี้ตังค์ผมน่าจะพอแล้ว เอ่อลองเก็บดูก่อนโอเคพอละ มามามา วางเลยแค่เนี้ย เดี๋ยวอาบลาบู โอ้โหทีนี้ขึ้นง่ายเลยนะเพราะผมรู้ว่าแบบเออ <laughs> เรียกว่าไงอ่ะ มันมันไม่จำเป็นต้องใช้อะขึ้นง่ายมากเลยอะ มาเรามาต่อที่แต่ปารินี่ต่ออุ้ย ผ่านว่ะทุกคน ชิปาจินี่บานานี่ผมขึ้นว่ะ เป็นระดับอะไร rainbow เอฟเฟกต์อย่างเวอร์เฮ้ยใครอะมีคนมาส่องบ้านเราครับเราขโมยของคนอื่นไม่ได้หรอ โอเค โอเค โอเคดูละขโมยได้หรือไม่ได้เมื่อกี้แต่ผมไม่ขโมยของคนอื่นหรอกผมดีครับผมดีขอดูซิมันได้กี่ Robux เลยครับขโมยก็สิบเก้าโลอันนี้ดูเฉยๆนะผมผมแค่ดูเฉยๆนะผมไม่ขโมยนะเราไม่ขโมยของคนอื่นอยู่แล้วครับไม่ดีนะไม่ดีผมจะเอาบาลินีน่าออกแล้วใส่ตัวนี้แทนเพราะว่าทิงติงซาโฮผมควรจะปลดประจำการแล้วก็เอาใส่นี้แทนวะตอนนี้ rebirth เราเรามีแล้ว เรามี เดี๋ยว ไม่ใช่ลิงเหรอ อ๋อมันมันตัวกล้วยสองตัวเหรอ โอ้โห ผมก็นึกว่าลิง มันคืออะไรอะโลมาในกล้วย โลมาในกล้วย what the fuck บานานิต้า ดอลฟินิต้าไอ้กบผลิตตังน้อยอ่ะผมผมเอาออกดีกว่าเนาะเนี่ยผมจะเอาไข่แรตัวเนี้ย cracked egg มาใส่แทน ดูดิ นี่ดีปะอุ้ย
Bombardiro crocodilo.
บอมเบอร์ดิโลคอคดิโลวะอุ้ยผลิตตังเยอะอยู่นะหนีผ่านอยู่แล้วใช่ไหม เดี๋ยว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  ซวยขนาดนั้นเลยเหรอยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเว้ยบอมบาดิโล ถ้าผมคิดว่าถ้าผมถ้าผมสามารถเอาขึ้นเป็นระดับเอ่อ
Bombardiro crocodilo.
volcanic ได้อะ เอ้ย volcanic อะไรอะ volcano ได้อะ ผมน่าจะผลิตตังค์ได้เยอะมากเลย มาบอมบาดิโลอีเอาวะ
Bombardiro crocodilo.
เอาวะเอาวะระดับอันนี้ละ diamond ละผมผลิตชั่วโมงละสามร้อยหกสิบกดต่อเลยปะกดต่อเลยอย่างเงี้ยตัวผลิตตังค์เลย ดูเคต่อ อุ้ยเราผ่านรัวๆเอมเบลบอมบาดิโลอ่ะ
Bombardiro crocodilo.
เอาจัดนะ ราคาถือว่าไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เทียบกับตัวอื่น อ๋อแสนห้า ผมเห็นเป็นหนึ่งแสน เคแสนห้าแสนห้าไม่เท่าไหร่นะ เรามีเนี่ยเอ่ออะไรนะบอมบาดิโลเนี่ย ดูดิผลิตตังโคตรเยอะเลย มามามา
Lirili lari là.
เอา ไม่ใช่ จะวางไข่ตอนนี้
Lirili lari là.
เกียร์ห้านาทีโอเค ไม่แย่ อุ้ยฟองห้าหมื่นฟองห้าหมื่นนี่ดีนะ มีโอกาสได้คอคาดิโล คอคาดิโลเหรอเอาดิ คอคาดิโลสองตัวนี้คือรวยมากเลย พี่บอมบาดิโลมัน อะไรวะเนี่ยผมสวยยังอะบอมบาดิโลเนี่ย มา Ancient Egg บอมบาดิโลอีกตัวเหรอ อุ้ย
Bombardiro crocodilo.
Volcanic บอมบาเคโดเอ้ยบอมบาดิโลคอคาดิโลอะ รวยแล้วดูดูดู อังทีละพันสี่อะสองเท่าอะ เอาวะทีนี้เราก็ร่ำรวยแล้วเด้ เพลงเพลงเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหม ขอลดเสียงก่อน รู้สึกมันจะมี อะไรอะอ๋อเป็นอีเวนต์เหรอฟังกี้เทรด ใครมาทำเพลงนี้วะเนี่ย
Graipuss Medussi.
นี่ไง ไกลพุซี่เมดูซี่เนี่ย โอเคโอเคโอเค ได้แล้วได้แล้ว โอเค แต่เราต้องดันให้ขึ้น volcanic เลยนะ ไม่ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่นะ อุ้ยได้แล้ว ใช่ไหม บานานิดอลฟินิต้าเออ เอาว่าตอนนี้ผมก็จะทำการเอ่อสุ่ม buff รัวๆเลยเพราะว่ามันจะติดกลายพันธุ์อาจจะใช้เวลานานแน่นอนก็นั่นแหละทุกคนมันคงจะใช้เวลานานมาก ก็ ไปดูกันเลย โอเค ได้แล้วเว้ยตัวแรก ได้ตัวแรกแล้ว มา ถึงเวลาแห่งความจริง ไปเรนโบว์เถอะขอร้อง เฮ้ย เสร็จแล้วเว้ยกว่าจะได้โคตรนานเลยตัวเนี้ยจะไปยุ่งกับมันไปไปเงี้ยแหละโอเคเราสามารถ rebirth ได้แล้วตอนนี้ ถ้าเรา rebirth เราจะได้เป็นสล็อตเพิ่มอีกสองสล็อตตังเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้แบบอะไรนะ limit ของตังที่เราได้ตอนออฟไลน์ แล้วก็ได้ lucky เพิ่มอีก โอเค เรามากด rebirth กันเลยดีกว่า ไป อ้าว rebirth แล้วของไม่หายเหรอ rebirth แล้วของไม่หาย แต่ว่าคูณเพิ่มเหรอ เฮ้ย อย่างนี้ก็ดีสิ ต่อไปเราต้องหาตาตาทาโฮเอาแต่เงินเงินหาย โอเค เงินหายแต่ว่าตัวไอ ของที่อยู่ในตัวเราไม่หาย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผม ก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย